จะให้ ใครอ่านดีอ่ะเมื่อกี้น้องเออ่านแล้วใช่ไหม ใช่คุณฐานิตอ่านคุณฐานิตยังไม่อ่านนะฮะ คุณฐานิตตั้งใจดีนะเดี๋ยวผมจะอ่านโดยไม่มีการแทรกคำอธิบาย อย่างอีกครั้งหนึ่งให้สมบูรณ์นะฮะคอมพิวนะครับได้ให้คุณฐานิต อ่านตาม นะลอกเลียนผมมาเลย นะครับตั้งใจให้ดีๆนะ ดาวจันทร์ดาวเจ้าเรือนพระราชลัคนาโยคหน้า มีดาวพลูโตประดาวราหูนำหน้า ดาวจันทร์ ได้รับกระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์3ดวง คือ มีดาวแบล็คคัสตรีโกณ ดาวพฤหัส โยคหน้าดาวศุกร์มหาอุดเล็ง ดาวจันทร์ได้รับกระแส ชั่วร้าย จากดาวบาปเคราะห์และดาวบาปเคราะห์ทุกดวงและดาวที่ให้โทษอย่างหนัก กล่าวคือ มีดาว เกตเล็ง ดาวอังคารกากบาท ดาวพลูโต ดาวราหู นำหน้า ดาวมฤตยู ดาวพฤหัส เจ้าเรือนอริ โยกหน้า มีดาวอังคาร โยกหน้าเท่ากับว่า ดาวจันทร์ได้รับกระแสชั่วร้ายจากดาวบาปเคราะห์และดาวที่ให้โทษ เรียงรายพาดผ่านนำหน้าเป็นขบวนถึง3ดวงนะ ดาวเสาร์ ทำมุม ปลายหอกทิ่มแทง และมีดาวเนปจูน ทำมุมตรีโกณ เท่านี้ครับ ในส่วนที่ถือว่าคอมพลีทแล้ว ไม่มีอะไรมากดีแล้วครับอ่านเท่านี้ฮะ เอาละครับคุณ ฐานิตอ่านเลยครับตามที่ผม อ่านเมื่อกี้เนี่ยอ่านซ้ำเลยครับค่อยๆอ่านไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะ
อาจารย์ครับ ที่อาจารย์ไม่ได้อ่านดาวราหู มันกลายเป็น พาดผ่านอาจารย์บอกว่าแค่3ดวงซึ่งจริงๆบาปพระเคราะห์พาดผ่านมัน4ดวงใช่ไหมครับ
ดาว บาปเคราะห์พาดผ่านทั้งหมด4ดวงรวมทั้งดาวพฤหัสดาวให้โทษด้วยรวมเป็น5ดวงครับ ดาวบาปเคราะห์ที่พาดผ่านเนี่ยนะครับโดยนำหน้าเป็นขบวนเนี่ยมี4ดวงถ้าดวงดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ให้โทษด้วยรวมเป็น5ดวง เราจะอ่านที่ถูกต้องก็คือว่า เท่ากับว่ามีดาว บาปเคราะห์นะครับและดาวที่ ให้โทษพาดผ่านนำหน้าเป็นขบวนถึง5ดวง ถ้าผมนับจำนวนดวงผิด
อาจารย์กดทอกด้วยครับ
ครับถ้าผมนับจำนวนดวงผิดนะครับก็ไม่เป็นไรก็รักษาก็นับให้มันถูกแล้วกัน แต่ในความหมายที่ผมอ่าน
อาจารย์ครับไม่มีเสียง ครับ
ผมกดอยู่นะที่ดาวจันทร์นะครับผมจะเริ่มจากดาวจันทร์ได้รับกระแสที่ชั่วร้ายนะครับ จากดาวบาปเคราะห์ทุกดวงและดาวที่ให้โทษ ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะฮะ ดาวจันทร์ได้รับกระแสที่ชั่วร้ายจากดาวบาปเคราะห์ทุกดวงและดาวที่ให้โทษกล่าวคือ มีดาวเกตเล็ง ผมคงไม่อธิบายนะว่าผมต้องเอาเริ่มแต่ละเกต ถ้ามีดาวกุมบาปเคราะห์กุมผมเอากุมก่อนแต่ไม่มีดาวเคราะห์กุมผมเอาดาวเกตเล็งก่อนเลยเอาจุดเล็งก่อนนะฮะ ดาวเกตเล็ง ดาวอังคาร กากบาท นะ ดาว พลูโต ดาวราหู นำหน้า ดาวมฤตยูดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริ โยกหน้า เท่ากับ ดาว เท่ากับว่าดาวจันทร์ เจ้าเรือนพระราชคณามีดาว บาปเคราะห์ นะ และดาวที่ให้โทษผ่านเรียงรายเดินนำหน้าเป็นขบวนถึง5ดวง ดาว เสาร์ ทำมุมปลายหอกทิ่มแทง ดาวเนปจูนทำมุมตรีโกณ เท่านี้แหละครับคือการอ่านในจุดของ ดาวอังคารได้รับกระแสชั่วร้ายและดาวที่ ให้โทษนะครับ บาปเคราะห์ที่ชั่วร้ายและดาวที่ให้โทษทำมุมให้โทษอย่างไรนะครับนี่จบเรื่องดาวจันทร์ นะครับ มีใครสงสัยอะไรถามไหมครับตรงนี้ไม่มีอย่าให้คุณธนิตอ่านเลยครับ
อาจารย์หมี ยกมือฮะ
อาจารย์บีว่ามา
ถามนิดนึงครับอาจารย์ อย่างกรณี ดาวส่งกระแสให้โทษเนี่ยนะครับส่งกระแสชั่วร้ายเนี่ยนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยทำไมถึงไม่อ่านดาวที่นำหน้าก่อนนะครับอาจารย์มีเหตุผลยังไงครับอยากทราบเท่านั้นเอง
คือ ตามหลักการอ่านนะครับเราจะต้องดู มุมนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ มุมที่ให้คุณให้โทษเนี่ยนะครับ ถ้าจุดแรกเนี่ยนะครับเราบอกแล้วไงว่ามุมกลุ่มเนี่ยขนาดมุมกลุ่มเนี่ยเราจะจัดให้เป็นมุมที่ให้คุณโดยปกตินะฮะเราบอกแล้วไงว่ามุมที่ให้คุณนะครับโดยปกติเราจัดอยู่3มุม นะครับคือมุมกลุ่มนะมุมตรีโกณและก็มุมโยกหน้าโยกหลังนะมุมกลุ่ม3มุมส่วนมุมที่ให้โทษไปอยู่4มุมคือมุมเล็ง นะครับมุมเล็งมุมกากบาท นะมุมไปหอกทิ่มแทงแล้วก็มุมประชิด เห็นไหมฮะเราแยกมุม7มุมเป็น2อันนะครับ เราจะเห็นว่าตำแหน่งสุญญพาหะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราไม่ได้จัดให้เป็นมุม ถ้าจัดเป็นมุมคือมุมประชิดแต่จะเป็นมุมประชิดก็ต่อเมื่อต้องมีดาวอยู่ในภพวินาศนาคือภพที่12ด้วย คือล้อมหน้าล้อมหลังหรือบีบด้วยถึงมุมประชิด นะครับ ที่ผมอ่านดาวพลูโตดาว ราหูที่หลังเนี่ยนะครับ ก่อนดาวเล็งเนี่ยนะครับก็ด้วยเหตุผลตรงนี้เพราะถ้าเรียงลำดับการให้โทษรุนแรงแล้วมุมเล็งให้โทษรุนแรงมากกว่า จริงอยู่ฮะ พลูโตกับราหูมีอิทธิพลถึงดาวจันทร์เท่ากับกลุ่มกับดาวจันทร์จริงอยู่ฮะไม่ผมไม่เถียงตรงนี้แต่เรากำลังอ่านพิจารณาเรียงรายความสำคัญ นะครับของดาวที่ให้คุณให้โทษเนี่ยนะครับตามลำดับมุมให้คุณให้โทษนะครับผมบอกแล้วว่าลำดับที่มุมที่ให้โทษรองลงมาจะ ลำดับหนึ่งก็คือเล็งรองมาคือกากบาทนี่กากบาททุกจุดที่น่ากลัวและมุมหักโค่นเลยนะครับมุมปลายหอก นะครับแล้วถึงจะมามุมประชิด เข้าใจไหมแต่กรณีนี้ไม่ใช่มุมประชิด แล้วเราไม่ได้จัดตำแหน่งสุญญพหะเป็นมุมใดมุมหนึ่งนะ ถ้าจัดก็คือจัดได้ก็ต้องเมื่อมีมุมมีดาวในภพ12เท่านั้นถึงจะจัดเป็นมุมเข้าใจไหมครับคุณหมี
ครับครับ
แล้วนักศึกษาอื่นมีอะไรสงสัยไหมฮะ ว่าทำไม ผมถึงอ่านอย่างนี้เนี่ยถามด้วยเหตุและผลเนี่ยมันมีเหตุมีผลในการอ่านนะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลในการอ่าน นะครับมันมีเหตุมีผลในการอ่านเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องถามอย่างเงี้ยดีครับผมไม่ว่าอะไรเลยผมบอกนี่เป็นถามที่ดี เพราะมันเป็นผมบอกว่าการอ่านเนี่ยถึงแม้มันจะมีหลักการ มันจะมี หลักแบบว่ามันจะมีหลักการอ่านที่แบบว่าจะอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยมันไม่ใช่ ดูแล้วมันเหมือนกับไม่สำคัญนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการเรียงรายลำดับความสำคัญต่างๆพวกนี้เราจะเห็นความหนักความเบาการให้คุณการให้โทษเวลาเราอะไรกันนะเราแปลดวงชะตาหรืออ่านเราอ่านเสร็จเราต้องแปลดวงใช่ไหมหรือการพยากรณ์เนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการพยากรณ์ นะครับถ้าเราอ่านได้ละเอียดอ่อนลึกซึ้งเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบเท่าไหร่นะครับคำพยากรณ์ออกมาก็จะละเอียดอ่อนลึกซึ้งเป็นระบบเท่านั้นถ้าเราอ่านสเปะสปะเราก็จะพยากรณ์สเปะสปะฮะ เข้าใจที่ผมพูดนะฮะตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจำหลักการอ่านไว้ดีอ่านอะไรก่อนอ่านอะไรหลังเนี่ยผมจะเคร่งครัดมากแล้วลองไปดูนะฮะเราดูผมวิจารณ์ดวงแหละผมจะวิจารณ์จะเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่านอะไรก่อนอะไรหลัง นะครับแล้วบางทีเราจำเป็นจะต้องแทรกภาษาสละสลวยให้ลงไปในไม่ใช่อ่านตรงๆเดียวนะมันนั่นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการที่จะใช้ภาษาสละสลวยการเชื่อมโยง นะครับกับคำอ่านของเราแต่นี่เผอิญเราให้อ่านก่อนโดยไม่ใช่ใช้หลักการเชื่อมโยงเท่าไหร่ต่อไปจะต้องเน้นศิลปะในการเชื่อมโยงนะครับ ด้วยนะฮะว่าจะใช้อะไรเชื่อมโยง นะครับเชื่อมโยงสิ่งที่เราจะอ่านที่จะแปลเนี่ยนะครับ เอาคุณฐานิตอ่านเลยครับจะได้พันนี้ได้เหนื่อยแล้วจะพักผ่อนนาทีก็ได้อ่านให้ถูกต้องเลยฮะอย่าให้ผิดนะฮะ ถ้าอ่านผิดเดี๋ยวผมต้องหาให้คนอ่านใหม่นะให้คอมพิวต์นะฮะ
ดาวจันทร์โยกหน้าพระคณา มี พลูโต ปะ ราหู เดินนำหน้า ดาวราหูเดินนำหน้า ได้รับ กระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์3 ดวง ดังนี้ ดาวศุกร์ มหาอุด เล็ง ดาวพฤหัสบดี โยกหน้า ดาวแบ็คคัส ทำมุมจตุโกณ ได้รับกระแสชั่วร้ายจาก ดาวบาปเคราะห์ และ ดาว ที่ให้โทษ ดังนี้ ดาวเกต เล็ง ดาวอังคาร ทำมุม กากบาท พลูโต ปะ ดาวราหู ดาวมฤตยู โยกหน้า ดาวพฤหัสบดี อริ เท่ากับว่ามีดาว บาปเคราะห์5 ดวง พาดผ่านนำหน้า ดาวเสาร์ ทำมุมปลายหอกทิ่มแทง ดาวเนปจูน ทำมุมตรีโกณ แค่นี้ครับ
ยังไม่คอมพลีทนะฮะ แล้วก็ยังสเปะสปะอยู่หลายจุดเลยนะฮะ มันยัง บอกว่าดาวพลูโตกับดาวราหูเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า พลูโตราหูเดินนำหน้านะครับ ก่อนที่จะพูดถึงดาวพฤหัส คุณบอกว่าพลูโตกับราหูและพฤหัสกลายเป็นโยกหน้าไป คือไม่พูดว่าพลูโตราหูเนี่ยเป็นอะไร นะฮะต้องบอกพลูโตราหูเดินนำหน้าพฤหัสโยกหน้า นะครับ ในครั้งที่สองที่อ่านเนี่ยนะครับนะ แล้วก็อย่างหนึ่งการเรียบเรียงดาวที่ให้คุณเนี่ยนะครับ เราเรียบเรียงจากดาว ในมุมตรีโกณก่อนนะครับ ถ้าไม่มีมุมคุมนะฮะ ถ้าไม่มีมุมคุมมุมโยกหน้านะครับ นะ หรือไม่มีศุภเคราะห์นำหน้านะฮะในมุมที่ให้คุณนะฮะเราจะต้องอ่านนะครับอ่านในมุมตรีโกณก่อนนะครับแล้วจึงจะมาอ่านในมุมโยกหน้าถึงจะอ่านในมุมเล็งมาดาวศุกร์ มหาอุดเล็งนะครับเพราะฉะนั้นอ่านอย่างนี้ถึงจะอ่านที่ถูกต้อง นะฮะอ่านตามหลักการ นะเอาละ ไม่ผ่านนะฮะยังไม่ผ่านน้องเอครับปิดท้ายครับ วันนี้ไม่รบกวนคุณดาวจันทร์นะให้น้องเอปิดท้ายครั้งนี้แก้ตัวครับ น้องเอครับเอาเฉพาะดาวจันทร์นะครับอ่านปิดท้ายครับถ้าน้องเออ่านไม่ผ่านเดี๋ยวให้คุณดาวจันทร์อ่านนะครับ คนสุดท้าย
ดาวจันทร์ โยกหน้าพระราชลัคนา มีดาวพลูโตประ ราหู เดินนำหน้า มีดาวแบคคัส ตรีโกณ ถึง มีดาวพฤหัสโยกหน้า มีดาว ศุกร์เล็ง อาจารย์ขอใหม่ได้ปะคะ
ควรจะอ่านใหม่เป็นอย่างยิ่งอ่านแย่เลยตอนนี้วันนี้เป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า ต้องอ่านก่อนนะครับเนี่ยสองคนแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดกันคือจะก่อนที่จะเริ่มเนี่ยต้องอ่านว่าดาวจันทร์
เอ๊งงนะคะ
เอางี้นะฮะเดี๋ยว
ต้องอ่านเรียงไงอาจารย์เอ๊ไม่ค่อยทันนะคะ
คุณเอครับเมื่อกี้คุณ เมื่อกี้ที่คุณ ฐานิอ่านก็ไม่ผ่านข้อแรกที่ขึ้นมาก็ไม่ผ่านนะฮะจะต้องอ่านว่าดาวจันทร์ดาวเจ้าเรือนพระราชลัคนาจะต้องบอกกันนะครับว่าดาวจันทร์มีความสำคัญยังไง นะครับเราจะดูเรื่องอะไรเราต้องบอกก่อนนะครับไอ้เรื่องนั้นที่เราจะอ่านนะมันเป็นดาวอะไรเจ้าเรือนอะไรอยู่ที่ไหน นะครับต้องเริ่มจากจุดนี้ก่อนเสมอทุกครั้งเลยนะครับนักศึกษาครับผมจะเน้นอยู่เสมอว่าดาวที่เราจะอ่านนะมันอยู่ที่ไหน อยู่ตำแหน่งอะไร ภพอะไรเรือนอะไร อะไรเงี้ยนะถ้าบอกเนี้ยดาวจันทร์เจ้าเรือนพระราชนาโยกหน้าก็คือจบแล้วก็เข้าอยู่ภพศาสตร์ชาตินั่นเอง และตำแหน่งที่ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ นะอ่านว่าดาวจันทร์เจ้าเรือนพระราชนาโยกหน้ามีดาว พลูโตประดาวราหูนำหน้า นะครับ อันนี้ นะอันนี้คือจุดที่สัมพันธ์นะฮะเราอ่านเท่านี้นะแล้วก็อ่านเลยดาวจันทร์ได้รับกระแสที่ดีดาวศุภเคราะห์ยังไง
อาจารย์ครับ เดี๋ยวขออีกรอบครับ ขอแก้ตัว
ตกลงคุณฐานิชจะขอแก้ตัวเหรอครับไม่ได้แก้ผ้ากลับนะ เอางั้นโชคดีไปให้คุณฐานิชแก้ตัวถ้าแก้ตัวผ่านก็จบวันนี้เอาเท่านี้ผมก็ปวดฉี่ลำชีแล้วไม่ได้ลุกไปไหนเลยเนี่ย นั่ง2 ชั่วโมงกว่ากับ3 ชั่วโมงแล้ว นะนักศึกษายังเข้าห้องน้ำได้หลายครั้งหลายคนผมเข้าไม่ได้นั่งอยู่ตรงเนี้ยเอาละครับเชิญเลยครับคุณฐานิชเอาให้ชัวร์อย่ามั่วนิ่มเลยนะค่อยๆอ่านนะครับ
ดาวจันทร์ โยกหน้าพระราชลัคนา มี พลูโตปะ ดาวราหูเดินนำหน้า ได้รับกระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์3ดวงดังนี้ ดาวแบคคัส ทำมุมตรีโกณ ดาวพฤหัสโยกหน้า ดาวศุกร์มหาเอง ดาวจันทร์ได้รับกระแส ชั่วร้ายจากดาวบาปเคราะห์ และ จาก ดาวที่ให้โทษกล่าวคือ ดาวเกต เล็ง ดาวอังคาร กากบาท ดาวพลูโตปะ ดาวราหู เดินนำหน้า ดาวมฤตยู โยกหน้า ดาวพฤหัสบดี อยู่ในภพอริ โยกหน้า ดาวเสาร์ นิด ทำมุมไปหอกทิ่มแทง ดาวเนปจูน จตุโกณ
ยังไม่ผ่านครับคุณฐานิกครับ ยังไม่ผ่าน นะครับจุดที่ไม่ผ่านนะครับ คุณไม่ได้บอกว่าคุณบอกได้ไงว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาว อยู่ในภพอริไม่ใช่นะฮะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะฮะ เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับซึ่งมาอยู่ในกลุ่มกับดาวมฤตยูนะครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งกับดาวมฤตยูนะครับแล้วก็เป็นตัวเชื่อมโยงที่จะทำให้เกิด การพาดผ่านเป็นขบวนของดาวบาปเคราะห์แล้วก็ดาวที่ให้โทษถึง5ดวงนะครับเป็นนำหน้าดาวจันทร์ นะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเผื่อเราจะมองละเอียดอ่อนให้ลึกไปอีกนะครับดาวจันทร์ดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวจันทร์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นบางทีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ถึงแม้คู่ศัตรูหรือว่าจะโยกหน้าตรงที่ให้โทษก็เข้ากับบาปเคราะห์ดีๆนะฮะดาวคู่ศัตรูหรือดาวเจริญอริเนี่ยนะครับคำว่าอริกับศัตรูก็เหมือนกันนะครับ same thing นะฮะ ภาษาศัตรูนะฮะเหมือนกันนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราบอกเป็นดาวเจริญอริไม่ต้องพูดถึงดาวเป็นคู่ศัตรูกับดาวจันทร์ก็ได้ นะแต่ใครจะพูดไม่พูดอันนี้ผมไม่หักคะแนนนะครับ ไม่ใช่ขาดสาระสำคัญไปเพราะเจ้าเรือนอริก็เหมือนกันนะฮะก็เป็นศัตรูอยู่แล้วอริก็ศัตรูปัญหาก็ศัตรูก็คือนะคือกันนะครับ เอาละครับทีนี้ ไงน้องเอไหวไหมอ่านอีกครั้งนะครับน้องเออ่านนะน้องเออ่านนะครับ ถ้าน้องเอไม่ผ่านเดี๋ยวให้คุณดาวจันทร์อ่านนะครับขณะคุณดาวจันทร์เองที่ชื่อดาวจันทร์อ่านไม่ผ่านครับ ผมใช้ดาวอาทิตย์อ่านแทนแล้วคราวนี้นะครับ โอเคครับ
ค่ะ ดาวจันทร์เจ้าเรือนพระราชลัคนาอยู่ในตำแหน่งโยคหน้า มีดาวพลูโตประ ราหูเดินนำหน้า ดาวจันทร์ได้รับกระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์3ดวง กล่าวคือ มีดาวแบคคัสตรีโกณ <laughs> ดาวพฤหัส โยคหน้า และดาวศุกร์มหาอุดเล็ง ดาวจันทร์ได้รับกระแสชั่วร้ายจากดาวบาปเคราะห์ทุกดวงและดาวที่ให้โทษ กล่าวคือ มีดาวเกตเล็ง ดาวอังคารกากบาท มีดาวพลูโตประ และราหูเดินนำหน้า มีดาวมฤตยูและดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโยคหน้า มี ดาวเสาร์มิตรทำมุมปลายหอก และมีดาวเนปจูนตรีโกณค่ะ
ใช้ได้ครับถือว่า complete นะอันนี้ถือว่าถูกต้องนะฮะ ถึงแม้จะไม่บอกว่าไอ้ดาวทั้ง5ดวงพาดผ่านไปดาวทั้งหมด5ดวงเนี่ยนะครับเท่ากับดาวจันทร์เนี่ยนะครับถูกดาวบาปเคราะห์และดาวที่ให้โทษพาดผ่านนำหน้าเป็นขบวน5ดวงอันนี้เป็นเกณฑ์อย่างหนึ่งที่ให้โทษอย่างรุนแรงนะเวลาเราแปลเนี่ยตรงนี้สำคัญนะจะว่าจะขาดก็ไม่ได้แต่ถ้าที่คุณเออ่านมาได้มาถือว่าถูกต้องและก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะถ้าทุกคนอ่านมาเพียงแต่ขาดข้อความตรงนี้ไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ เอางี้ด้วยกัน ให้คุณดาวจันทร์อ่านครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดเลยนะ เมื่อกี้น้องเออ่านเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดแล้วแต่เพียงขาดสาระสำคัญที่เพิ่มเติมที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยและก็เน้นนักเน้นหนาเนี่ยฮะลงออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณดาวจันทร์เติมตรงนี้ไปก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับดาวจันทร์อ่านครับ
ดาวจันทร์เจ้าเรือนพระลัคนาโยคหน้า ดาวพลูโตประดาวราหู เดินนำหน้า ดาวจันทร์ได้รับกระแสจากดาวได้รับกระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์3ดวงกล่าวคือ ดาวแบ็คคัส ตรีโกณ ดาวพฤหัส โยคหน้า ดาวศุกร์มหาอุดเล็ง ดาวจันทร์ได้รับกระแสชั่วร้ายและดาว จันทร์ได้รับกระแสชั่วร้ายจากดาวบาปเคราะห์ และดาวให้โทษ อย่างยับเยินดังนี้กล่าวคือ ดาวจันทร์ กล่าวคือ ดาวเกต เล็ง ดาวอังคาร กากบาท ดาวพลูโตปะดาวราหูเดินนำหน้า ดาวมฤตยู ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนอริ โยคหน้า ทำให้มีดาวบาปเคราะห์พาดผ่าน เป็นขบวนจำนวน5ดวง ดาวเสาร์นิด ทำมุมปลายหอกทิ่มแทง ดาวเนปจูนทำมุมตรีโกณ ค่ะ
ครับใช้ได้ครับอันนี้ถือว่า complete นะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรขาดนิดขาดหน่อยไม่เป็นไร นะครับแต่ถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้ นะครับจริงๆแล้วคุณดาวจันทร์ครับ บนดาวที่พาดผ่านนำหน้าดาวจันทร์5ดวงน่ะเขาเรียกว่า เป็นดาวบาปเคราะห์และดาวที่ให้โทษนะฮะคือดาวพฤหัส นะครับลงไปแล้ว5ดวงไม่ใช่เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้ง5ดวงนะฮะ ดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวบาปเคราะห์ครับแต่ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับ เป็นดาวที่ให้โทษนะฮะ แล้วก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวจันทร์ด้วยหรือเป็นดาวที่ให้โทษเป็นการสูงให้พฤหัสเป็นดาวที่ให้โทษพาดผ่าน นำหน้า5ดวงลักษณะเช่นนี้นะครับจะมีผลในการพยากรณ์ครับว่าเป็นยังไงและต่อไปนะนักศึกษานะครับเราจะได้เรียนนะครับว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เราอ่านไปเนี่ยนะครับ ทำไมถึงอ่าน เราแปลดวงแล้วเราจะเห็นความสำคัญเลยทำให้นักศึกษาต้องอ่านไม่อ่านแล้วแปลไม่ได้นะฮะ เอาละครับวันนี้ถือว่าทุกคนก็เหนื่อยดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์เล็กและเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านครับ